สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตรChatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวาน ติดถนนใหญ่เลยนะครับใกล้ซอยงามวงวาน30นะครับมีที่จอดรถอยู่ด้านหลัง เข้าด้านหลังร้านมาได้เลยนะครับเอาครับ วันนี้เราพบกับเจ้า Yamaha X-Max 300 นะครับคันนี้ปี 19 นะครับ ของแต่งพอมีนิดหน่อยครับ รถจะเดิมๆมีชิวหน้าแต่งนะครับ สีใสๆเลย สภาพใสๆนะ ตัวปิดนะครับ รอยนี้หนึ่งมองไม่เห็นเท่าไหร่ครับจ่อเอา คอท่อนะครับท่อผ่าหมกท่อเดิมผ่าหมกนะครับ โช๊คหลังOKD นะครับ ยางใช้ได้นะครับ ริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ รอยหน่อยหนึ่ง สภาพกริบๆนะครับริ้วรอยมีบ้างเล็กน้อยครับไมล์คันนี้ 7,000 โลนะครับ 7,800 กิโล ฟังเสียงท่อกัน โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปคันต่อไป สวัสดีครับ